จุดเด่นของกล้อง Sony นะครับ นอกจากโฟกัสเร็ว แล้วก็มี Face Detection ที่ยอดเยี่ยมนะฮะ กล้อง Sony เนี่ยยังถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วมากๆด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหัดใช้การถ่ายภาพต่อเนื่องของกล้อง Sony กันให้แบบเข้าเป้าเป๊ะๆๆไม่หลุดเลยสักเฟรม แล้วก็จับจังหวะได้ทุกช็อตเลยเวลาที่ถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ผมแนะนำอันแรกก็คือเราต้องไปที่ปุ่ม drive นะครับ แล้วก็เลือกจาก single เนี่ยไปที่ continue นะครับ ซึ่ง continue เนี่ยมันจะมีให้เลือกก็คือตัว continue low นะครับ ก็เป็นต่อเนื่องความเร็วต่ำนะครับสำหรับการถ่ายภาพอะไรที่แบบเราไม่ต้องการความเร็วสูงมากนะครับ แล้วก็ continue medium นะครับ แล้วก็ continue high แล้วก็มี high plus ซึ่งถามว่าแต่ละกล้องเนี่ยความเร็วเป็นเท่าไหร่ อันนี้ต้องไปดูในคู่มือนะครับ เพราะว่าแต่ละกล้องไม่เท่ากันอย่างตัว เอ เก้า เนี่ย continue high plus เนี่ย ยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ แต่พอเป็น เอ เจ็ด อาร์ สาม เนี่ยก็จะเป็นที่ สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะว่ากล้องระดับ สี่สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยถ่าย สิบ เฟรมต่อวินาทีต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับ ประมาณถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สี่ห้าสิบ เฟรมต่อเนื่องเนี่ยถือว่าเยอะมากว่า buffer มหาศาลเลยนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งเป็น High Plus นะครับ จะได้ไม่พลาดเลยสักช็อตหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราเข้ามาตั้งที่ตัวโฟกัสนะครับ แน่นอนโฟกัสเราต้องใช้ เอ เอฟ ซี นะครับ Continue Focus แล้วก็มาที่ตัว Focus Area นะครับ Focus Area เนี่ยของ Sony เนี่ยมันจะฉลาดมากนะครับ จริงๆก็คือเราใช้เป็นโซนก็ได้นะครับ หรือเป็น Spot Lock On ก็ได้ ให้จุดโฟกัสเนี่ยมันสามารถเลื่อนตามวัตถุไปได้นะครับ แต่ว่าที่ผมชอบมากๆก็คือ Lock On เอ เอฟ นะครับต่อมาก็คือการตั้งขนาดภาพนะครับ แล้วก็ไฟล์ภาพ เราก็เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปตั้งตัวไฟล์ format นะฮะ ถ้าสมมุติเราถ่ายต่อเนื่องยาวมากๆนะครับ อันนี้ตั้งเป็น JPEG นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ยาวขนาดนั้นนะครับ ประเภท ยี่สิบ เฟรมอะไรเงี้ย เราตั้งเป็น RAW บวก JPEG ก็ได้นะครับ เรื่อง RAW บวก JPEG เราสามารถปรับภาพในภายหลังได้นะฮะ อันนี้ถ้าถ่ายภาพเป็น JPEG นะครับ ตัวไฟล์ RAW file type เนี่ยอาจจะตั้งเป็น compress ก็ได้นะครับ หรือ compress ก็ได้ แต่ว่าตั้งเป็น compress จะดีกว่า เพราะว่าไฟล์มันจะได้ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ หัวใจสำคัญของการถ่าย continue นะครับ นอกจากการตั้งระบบ drive ระบบถ่ายภาพต่อเนื่อง แล้วก็ระบบโฟกัสเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตัวการ์ดตัวนี้ด้วยนะครับ คือการ์ดที่ใช้เนี่ยต้องเป็นการ์ดความเร็วสูงนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ คือกล้อง Sony เนี่ยถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ถ้าถ้าถ่ายวัตถุทั่วไปนะครับ คุณใช้ Flexible Spot Lock On ตั้งอย่างที่ผมว่าเนี่ยฮะรับรองไม่พลาด แต่ถ้าเป็นภาพคนเนี่ยใช้ Face Detection ถ่ายต่อเนื่องยังได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับการทำงานของ Sony นะครับ